ช่วงปลายเดือนธันวาคมปี 2022 ที่ผ่านมา มีความคืบหน้าของความพยายามชำระประวัติศาสตร์อันดำมืดในอาร์เจนตินา ประวัติศาสตร์ที่กินระยะเวลาเพียง 7 ปี แต่กลับสร้างความเสียหายและบาดแผลเหลือคณานับ
Brindis, también levantaremos la copa.
ณ ห้องแถลงข่าวที่จัดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งกลางกรุงบัวโนสไอเรส เสียงปรบมือดังกึกก้องให้กับความสำเร็จล่าสุดในการพบตัวเด็กคนที่ 131 ที่ถูกรัฐบาลเผด็จการของอดีตประธานาธิบดีฮอร์เก ราฟาเอล วิเดลา ขโมยตัวไปในช่วงปี 1976 ถึง 1983 วันนี้เด็กน้อยเติบโตเป็นชายหนุ่ม และในวัยผู้ใหญ่ เขาเพิ่งได้รับรู้ความจริงอันน่าเจ็บปวดว่า พ่อแม่ที่เลี้ยงเขามานั้นไม่ใช่พ่อแม่จริงๆ พ่อและแม่ตัวจริงของเด็กคนที่ 131 คืออัลโด ฮิวโก คิเวโด และลูเซีย แอนเจล่า นาดิน ทั้งคู่มีอุดมการณ์ฝ่ายซ้าย และปัจจุบันเหลือเพียงตัวตนในรูปถ่าย ภารกิจตามหาเด็กๆที่สูญหายดำเนินการโดยองค์กรที่ชื่อว่า Grandmothers of Plaza de Mayo หรือบรรดาแม่ๆแห่งจัตุรัสมาโย เป็นภารกิจที่ดำเนินมานาน 4 ทศวรรษแล้ว และยังไม่อาจทราบได้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน จึงจะตามหาเด็กที่ถูกขโมยทั้งหมดครบ ซึ่งคาดกันว่ามีมากถึง 500 คน เผด็จการขโมยชีวิตเด็กๆได้อย่างไร ช่วงปี 1976 ถึง 1983 ที่คนหนุ่มสาวผู้ยึดถืออุดมการณ์ฝ่ายซ้ายถูกจับกุม ผู้หญิงบางคนตั้งครรภ์อยู่ และบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ ภายในเรือนจำที่มีสภาพความเป็นอยู่ย่ำแย่ ผู้ที่ถูกพิจารณาว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงและต่อต้านรัฐบาลจะถูกทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ได้รับอนุญาตให้เก็บเด็กไว้ แต่เมื่อคลอดลูกออกมา พวกเธอจะถูกฆ่า วิธีการคือฉีดยาให้หลับ นำขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินไปยังแม่น้ำ ถ่วงเหล็กกับร่างแล้วทิ้งลงมา เพื่อที่ศพจะได้ไม่ลอยขึ้นมาแล้วถูกพบเจอ ทารกจะถูกส่งต่อให้กับครอบครัวของทหาร หรือครอบครัวที่สนับสนุนรัฐบาล เด็กๆเติบโตขึ้นมาในช่วงเวลาที่อาร์เจนตินามีรัฐบาลจากการเลือกตั้ง เผด็จการเป็นเพียงอดีตและบทเรียนในหนังสือ พวกเขาไม่รู้เลยว่าชีวิตของตนเองเป็นผลสืบเนื่องโดยตรงจากการกระทำของรัฐบาลเผด็จการ เด็กบางคนโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์พร้อม แต่สำหรับฟรานซิสโก มาเดเรกา ควินเทรานั้นไม่ใช่ ครอบครัวของเขาใช้ความรุนแรงทั้งทางกายและวาจากับฟรานซิสโกมาตั้งแต่เด็ก ประกอบกับรูปลักษณ์ตนเองที่ไม่เหมือนสมาชิกคนอื่นในบ้าน เลยทำให้เรื่องนี้เป็นปมในใจของเขามาโดยตลอด วันที่ฟรานซิสโกได้รู้ความจริงว่าตนเองเป็นเด็กที่ถูกขโมยมานั้น คือวันที่ปลดปล่อยเขาเป็นอิสระ ผู้เปิดเผยความจริงอันน่าหดหู่คือ Grandmothers of Plaza de Mayo องค์กรที่มีจุดเริ่มต้นจากความพยายามตามหาลูกสาวที่หายตัวไป ช่วงที่นายพลฮอร์เกยังเรืองอำนาจ บรรดาแม่ๆที่ลูกสาวหายตัวไปเริ่มออกมาชุมนุม ถือป้ายและภาพของลูกสาวที่จัตุรัสมาโยกลางกรุงบัวโนสไอเรส ยิ่งจำนวนคนที่หายตัวไปเพิ่มขึ้น จำนวนแม่ๆก็เพิ่มตาม วิธีการขยายจากการนัดชุมนุมไปเป็นการแจกใบปลิวและเอกสารต่างๆ รวมถึงการผลิตจดหมายข่าวเพื่อรายงานความจริงกับการอุ้มหายคนในประเทศนี้ รัฐบาลภายใต้การนำของนายพลฮอร์เกบริหารเศรษฐกิจได้ย่ำแย่ และยิ่งเลวร้ายหนักเมื่ออาร์เจนตินาแพ้สงครามเสียหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ให้อังกฤษ ส่งผลให้เสียงต่อต้านรัฐบาลกระหึ่มขึ้น ปลายปี 1982 Grandmothers of the Plaza de Mayo ประกาศเดินขบวนครั้งใหญ่ มีประชาชนที่ไม่เกี่ยวกับกลุ่มเข้าร่วมด้วยถึงหลักพัน เพราะหลายคนเหนื่อยหน่ายกับการปกครองของนายพลฮอร์เก ต่อมาปี 1983 รัฐบาลเผด็จการยอมลงจากตำแหน่ง และประกาศจัดการเลือกตั้ง ภายใต้รัฐบาลใหม่ที่มาจากประชาชน การสืบหาความจริงและคืนความยุติธรรมให้กับผู้สูญเสียจึงเริ่มขึ้น กระบวนการตามหาเด็กๆที่ถูกขโมย เปิดให้ประชาชนที่สนใจส่งตัวอย่าง DNA เข้ามา เจ้าหน้าที่จะดูว่าในบรรดา DNA หลายพันตัวอย่างนั้น มีตัวอย่างไหนที่เข้ากันได้กับ DNA ของแม่ๆแห่งจัตุรัสมาโยผู้สูญเสียลูกสาวไป สิ่งที่ใช้ในการพิสูจน์คือ DNA ในไมโทคอนเดรีย หรือที่เรียกกันว่า mtDNA ไมโทคอนเดรียคือส่วนหนึ่งของเซลล์ มีหน้าที่สร้างพลังงานให้กับเซลล์ พบได้ในทุกเซลล์ในร่างกาย ที่ต้องใช้ mtDNA ก็เพราะไมโทคอนเดรียเป็นสิ่งที่ร่างกายจะรับมาจากแม่เท่านั้น นั่นทำให้ในตัวเราและพี่น้องของเราก็จะมีไมโทคอนเดรียที่เหมือนกัน เพราะสืบสกุลจากสายมารดาเดียวกัน ไมโทคอนเดรียไม่ส่งต่อผ่านผู้ชาย ดังนั้นหากตัวอย่างมีผลของ mtDNA ที่ match กับ mtDNA จากบรรดาแม่ๆแห่งจัตุรัสมาโย จึงชัดเจนว่าคนคนนั้นเป็นหลานของพวกเธอ วิธีการนี้ทำให้ช่วยยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างย่าและยายกับเด็กๆได้ แม้ไม่มีข้อมูล DNA ของพ่อและแม่เด็กก็ตาม ปัจจุบันจำนวนเด็กที่ระบุตัวได้แล้วมี 131 คน และไม่ใช่ทุกปีที่จะมีข่าวดีแบบนี้ เพราะตัวเด็กคนที่ 130 นั้นถูกระบุตัวเมื่อปี 2019 นั่นทำให้การระบุตัวตนล่าสุดนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปี เด็กหลายคนที่ในวันนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว บางคนเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะ ในขณะเดียวกันบางคนก็บอกเล่าเรื่องราวชีวิตอันพลิกผันของพวกเขาผ่านสื่อ เพื่อให้ผู้คนได้รับรู้ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นในสังคม ขณะที่ความพยายามตามหาเด็กๆที่ถูกขโมยยังคงดำเนินไป อีกความพยายามหนึ่งคือการพาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ นี่คือนายพลฮอร์เก ราฟาเอล วิเดลา ในวันที่สิ้นอำนาจและสังขารโรยรา ช่วงปี 2012 อดีตเผด็จการวัยชราถูกนำตัวขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีในหลายข้อหา ตั้งแต่ละเมิดสิทธิมนุษยชน ลักพาตัว กักขังหน่วงเหนี่ยว ไปจนถึงฆาตกรรม ชายผู้เป็นดั่งฝันร้ายไม่ลังเลที่จะบังคับใช้อำนาจ บรรดาผู้เห็นต่างทางการเมืองและผู้ที่มีอุดมการณ์ฝ่ายซ้าย ถูกกวาดล้างและจับกุมอย่างรวดเร็ว ความรุนแรงยังถูกใช้กับคนชายขอบอย่างชาว LGBT และบรรดาโสเภณีด้วย เนื่องจากฮอร์เกมองว่า คนเหล่านี้ผิดต่อศีลธรรมอันดีงามของประเทศ การกระทำของเขาถูกเรียกว่า Dirty War หรือสงครามสกปรก เพราะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นระบบ โดยใช้กลไกของรัฐทุกภาคส่วน คาดกันว่าในช่วงเวลานั้น มีประชาชนที่เสียชีวิตหรือถูกบังคับให้สูญหาย ราว 9,000 ถึง 30,000 คน ตัวเลขที่แท้จริงไม่อาจทราบได้ อย่างไรก็ตามนายพลฮอร์เกชดใช้ความผิดในเรือนจำไม่ถึงปี จากโทษทั้งหมดที่ต้องจำคุกตลอดชีวิต เนื่องจากเสียชีวิตในวัย 87 ปีด้วยเหตุตายธรรมชาติ ขณะนอนหลับเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2013 เผด็จการตายแล้ว คงเหลือแต่บาดแผลที่ฝากไว้กับสังคม นี่คือภาพของอดีตตำรวจในช่วงรัฐบาลเผด็จการที่ฝรั่งเศสส่งตัวกลับมาพิจารณาคดียังอาร์เจนตินาในปี 2019 นอกเหนือจากตำรวจแล้ว ที่ผ่านมาบรรดานายพลและคนในรัฐบาลจำนวนไม่น้อย ก็ถูกตัดสินความผิดไปแล้ว ด้านอดีตประธานาธิบดีกาโลสเมเนม ที่ปกครองอาร์เจนตินาในช่วงทศวรรษ 1990 ได้ตั้งโครงการจ่ายเงินชดเชยให้กับบรรดาสมาชิกครอบครัวของเหยื่อที่เสียชีวิต หรือสูญหายในช่วงสงครามสกปรกไปแล้วมากกว่า 11,000 ราย อดีตเรือนจำคุมขังหลายแห่งก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อที่คนรุ่นหลังจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อันดำมืดของอาร์เจนตินา จนถึงวันนี้ อาร์เจนตินาชำระประวัติศาสตร์อันเลวร้ายไปมาก แต่ก็ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำ เช่นหลุมฝังศพหมู่ที่ยังระบุตัวตนผู้เสียชีวิตไม่ได้ ไปจนถึงคนที่หายสาบสูญไม่เจอแม้แต่ศพ 4 ทศวรรษแล้วที่ประเทศนี้สิ้นเผด็จการ แต่ผลสืบเนื่องยังมาถึงปัจจุบัน เช่นเด็กๆที่ถูกขโมยชีวิต พวกเขามี2ตัวตน อาร์เจนตินาที่โดดเด่นด้านฟุตบอลก็มีอีกมุมหนึ่งที่โลกต้องไม่ลืมอดีตอันเลวร้าย ทุกประเทศล้วนมีบาดแผลที่ทำให้สังคมต้องเจ็บปวดและแตกแยกยามสะกิดโดน แต่การจะป้องกันไม่ให้ความเลวร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นอีก จำเป็นต้องเผยแพร่เรื่องราวทุกแง่มุมให้มากที่สุด มอบบทลงโทษให้ผู้กระทำ คืนความยุติธรรมให้ผู้สูญเสีย เพราะหากเลือกซุกไว้ใต้พรม ผู้คนจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย